กูจะนอนแล้วจริงๆนะกูจะแบบกูลงมากูกินเยอะปี
แล้วนายรู้ได้ไงนายใส่หน้ากากมาได้ไง
ฮะ
นายรู้ได้ไงวะ
งูมึงกดกิ่งขนาดนี้
ไม่ได้เตรียมจริง
ใครกดนะใครกดใหญ่เลยนะใครกด
มันใส่หน้ากากมาเลย
ไม่ตอนแรกกูถือมากูคิดว่าแบบมีของมาส่งของอะไรเงี้ยแล้วกูเห็นมันกดรัวๆกูเลยกำผ้าไปปากมาเลยพอกูเห็น
เนียนนะ
อืม
พวกมึงปุ๊บกูใส่เลย
ไม่กลับแล้วไม่
เช้าแม่ยันเช้า
ยันเจ้าอ๋อมันคือมันยันเจ้าเอ้ยยันเจ้า
ยันเช้า
ทีมทีมก็อยู่แล้ว
ยันเช้า ยันเช้า หมวกผมไว้ไหนวะพี่ช่างแม่งเถอะอ๋ออยู่ในถุง
ไม่ลืมขอแล้วใช่ไหม
ไม่ลืมอะพี่ลืมแต่ใจ
นะ อยู่กับใครมาใจ
เฮ้ยไม่บอก
อ๋ออยู่กับแฟนเท่นะ
นั่นแล้วโดนแล้ว
โอ้เกินไป
จะเล่นให้ครบเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราลุยไปที่เซเว่นเพื่อไปซื้อของให้กับ MNJTV ฉลอง 1 ล้าน
เออเฮียเฮียเฮีย
เวล ภายใน5ชั่วโมงกันนะฮะ
คือแบบที่ผมฉลองนี่ไม่ใช่ว่าเหืออะไรนะทุกคนคือมันเป็นเพลงแรกของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็มันครบล้านภายใน5 ชั่วโมงอ่ะไอ้เหี้ยกูจะหัวใจวายตายตอนนี้แสนปลาไป200,000แล้วนะครับ
เออ ไม่เราหัว
เอ้ยไลฟ์ปลาไป200,000กว่าแล้วตอนนี้
ใช่
คือโหดมาก
คือไม่คือเราอะหัวใจจะวายตั้งแต่คนมารอเป็นหมื่นแล้ว
ใช่แล้วคือ real time อ่ะคนดู40,000นะทุกคนสุดจัด
โอเคไป
ตอนไลฟ์
แล้วไปกัน
ถ้าลงช่องผมโมโหหลักพันนะครับ
เอ้ย
เอ้ย
เออ
โอเคไปกันครับขับรถไม่ควร
ใช่
เปิดไฟ
ถ่ายรูปโอเคไปเจอกันที่
เซเว่นเซเว่น
7-Eleven
เอาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง ล่าท้าผีนะครับใช่
ลาทามี
ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่เส้นทางเดิมนะครับทางวัดเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เรามีเพื่อนมาหนึ่งคันนะครับ
สวัสดี
ใช่แล้วทางซ้ายเราจะเป็นวัดนะครับดูจากกำแพง
วัสเลยฮะ
วัดใช่
อ๋อ
ไม่ใช่เห็นไหมโคตรมืดอะแต่กล้องยังมืดโอ้
วัสบ
เอ้ย
โห คือแบบผ่านเส้นนี้ที่ไรต้องอัดคลิปนะครับทุกคน คือมันหลอนจริงเส้นนี้ใช่
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แต่ผมก็ยังมานะครับ
คอนเทนต์ไม่มี
ประเด็นไม่มี
หน้าหมีไปวันๆ
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า300มาพี่เอาหกกับชน
ของจริง
คือตั้งแต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมแบบว่าขับรถเร็วนะครับนะในคลิปอิ่มหรือเปล่าใช่ปะ
ใช่ฮะหนีเมียเที่ยว
อิ่มแม่งเอาไปลง ผมไม่อ่านคอมเมนต์ไว้มีคนบอกว่าผมขับรถเร็วที่จริงผมขับไม่เร็วนะครับนะ
ใช่
ครับขับแค่อะไรครับ
ก็ ไอ้
แซงไปเลยพี่ชาย ไปแล้วแซงไปเลย
ไอ้ คันนี้มึงหลายรอบแล้วนะมึงขับกวนตีนชิบหายเลยคือเมื่อกี้ไอ้คันเมื่อกี้ผมเก็บกดมากเลยทุกคนมันขับกลางถนนเลยอะแล้วแบบผมตามมันมาประมาณ10
ไอ้เหี้ย อ๋อ
นาทีได้มันขับกลางถนนเลยเว้ยคือมันคิดว่ามันเป็นเจ้าถนนอะตั้งแต่น้องๆคอมเมนต์มาวันนั้นนะพี่ก็ขับมา
อ่า 40 20 โดยมาตลอด
40 ถึง 80นะครับก็ไม่เคยเกิน 100เลยนะครับทุก
อ๋อ
ว้าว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 
คนนะก็
ไม่เชื่อฮะไม่เชื่อ
พี่ก็รักชีวิตพี่นะครับเพราะพี่ก็อยากอยู่กับน้องๆไปนานๆเลย
อ๋อ ไอ
ว้าวว้าวว้าวว้
นะครับทุกคนพี่ก็ยั
้
าว
งอยากกินของฟรีบ้านเนียมอยู่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
ถึงว่า
เธอจะปฏิเสธอีกพันครั้ง
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับผมจะมาซื้อขนมเลี้ยง
เป็น
ว่าคนที่รักให้เขาดูแล
เพื่อนผมนะ มันก็โอ้โหจะร้อนจะ มันจะเข้ามาอยู่ในเซลล์สมองแล้วตอนนี้ <laughs> เพลงมึงอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปซื้อของกันครับนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่จ่ายเงินเลยเรามาดูกันว่าเราจะเสียเท่าไหร่นะครับทุกคน
โอเค
ตอนนี้นะครับทุกคน กด cancel ใช่ไหมครับ
บอกเลย
กูเปิดตากล้อง โอเคครับผม
ต้องปั่นๆหน่อยจะไม่อยู่แล้ว
ก็ตอนนี้ผมหมดไปกับพันเลยนะครับทุกคน
easy โอ้โหแค่นี้เสียทีม
เนี่ย โหจนเลยแบบเล่นกูตั้งแต่
เสียทีมันเดินออกนี่หว่า
เงินออกก็จะ เลี้ยงเลยอ่ะ
อันนี้เลี้ยงผมไปนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ถือมาได้ครับถือมาได้ครับไปแล้ว
ถือแล้ว เจอครับน้อง
ดูแต่ละคนดิครับแม่งที่บอกกูให้ถ่ายคือแบบ ผมจะถ่ายแบบว่าผมเสียไปตั้ง800เพื่อที่จะไปหา MNJTV นะครับคือแบบเสียเยอะมากเลยอ่ะ
เสียเยอะมากเท่าไหร่นะ
คือปกติพี่เนมจะเลี้ยงอ่ะ
เท่าไหร่นะเสียเท่าไหร่นะเยอะ800คือเยอะ
800 เยอะ
ตอนเขาเลี้ยงอ่ะเป็นหมื่น
เอ้ยมันก็ไม่เป็นไรแกเป็นหมื่นก็พี่เนมเลี้ยงก็โอเคครับอะไร
อ๋อ
ลิงต้นไหนวะ
เงี้ย ฮะ
ลิงต้นไหนวะ
ไม่รู้เลยยังไม่เห็นเขา
ไม่เห็น
แม่งบอกว่าแม่งเลี้ยงกูไม่เห็นแม่งเลี้ยงเลยอะไรวะ
นะไม่ไหวเลยนะ
เหมือนโม้นะ
ไม่ความจริงเขาต้องเลี้ยงเรานะเพราะวิวเขาเยอะมากเลยนะ
ต้องเลี้ยงเรา ใช่คือแบบที่ผมไปฉลองวันนี้คือ
ไฟหน้ารถนะ
ไฟหน้ารถนะไฟ
ไม่เป็นไรครับทุก
ไฟ
หน้ารถนะ
คนคือแบ
หน้ารถนะไฟหน้ารถนะ
บถ้า MNJ แบบรวยเราก็รวยด้วยไงเพราะว่าเรา
ใช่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 
เห็นปะ
ใช่
ถ้า MNJ รวยเราก็รวยด้วย <laughs> เราไปสายก่อนแล้ว
เราใส่เกาะดังครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเชื่อจริงอีก <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ อยู่ในช่วงไม่มีคลิปจะลงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เจอบ้าน
EP เท่าไหร่ครับ EP 2 EP 2
EP 2 EP 2คืออันนี้ไปไม่ได้ไม่นัดด้วยนะครับอันนี้ถ่ายเลยนะครับทุกคน
เซอร์ไพรส์ฮะ
ใช่เซอร์ไพรส์เลย
คิดคอนเทนต์ออกก็มาทำเลย
ใช่ครับก็ตอนแรกดูวิว1 ล้านว่ะ ไม่มีคลิปลงพอดีเลยก็เลยมาบ้านเนมเลยนะครับคลิปนี้ต้องล้านวิวแน่นอน
แน่นอน
ใช่บุกบ้าน MNJ กลางดึกนะครับเพื่อที่จะฉลอง1 ล้านวิวของเพลงยังหวังนะครับ
ยัง
เอายังคอย
คอย
อย่างชอบ
ยังหวัง
อ๋อเพลงยังคอยนะ โอ๊ตลืมกูไม่เห็น MV ด้วยกูลืม
เฮ้ย MV
ไอเสื้อตัวนี้เลยดีกว่าเย้
ตัวนี้แหละครับที่ผมใช้บอกเลิกอุ้มอิ่มมา
เย้
แล้วคลิป Q&A พี่อุ๋มที่บอกว่ามีแฟน11คนนะครับ
กูรับไม่ได้
คนที่12คือไม่รวมดิมเมอร์นะ
ไอ้เหี้ยโอ้12บ้านมึงดิ คนผมคนที่12กับทุกคนนี่ยังคนเยอะเลย
นี่ อ๋อครบโหลพอดีเลย
กูยังไม่ถึง5 คนเลย
ครบโหลพอดี
ครบโหลพอดีเลย
7โอ้เกินไปนะมีแฟนเราเป็นโหล
ตากล้องนี่เกือบ2 โหล
เฮ้ย
แต่กล้องนี้รู้สึกว่า
สุดๆจริงนะคนนี้
เป็นร้อยป่ะเป็นร้อยป่ะตากล้อง
วันละคนนะ
เฮียก็พูดไป
วันละคน
เทียบกับดิมเมอร์ไม่ได้หรอกดิมเมอร์นี่ที่สุด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออเจ้าชายรังสิต
ของ
เอาอีกแล้วเดี๋ยวเขา
เจ้าชายรังสิตเหรอดิมเมอร์
เอ้ย
ก็เซลกันในคลิปเน
เจ้าชาย
เนี่ยก็
าะ
รังสิต
มหาลัยนี่ถามจริงคนละดีมฮะ
เอ้ย
โอ้ยไม่มี
ในมหาลัยอ่ะ
ฟาดมาหมดไปเที่ยววันหนึ่งก็ได้มาคน
พี่
หลอกเขามากิน
หนึ่ง
ไม่ม
ของกินเหล้าที่ห่อแล้วก็มาแอบซ่ำ
ี เฮ้ยเรา ครอบครัวหัวฟ้าพี่
เอ้
เอ้ยอ๋อไม่เผากันแล้วโอเคโอเค
ย อ๋อ
เราไม่เผากัน
ไอ้ที่พี่พูดไปเมื่อกี้ก็ไม่ต้องตัดออกนะครับ
ตัดแล้วตัดดิครับ
ตัดละ
ตัดดิ
เฮ้ยตัดได้ยังไงน้องรัก
อ๋อ
เปิดเผยไปเลยเจ้ากู
อ๋อ
อาจจะถึงแล้วจะถึงแล้วนะ
โล่งดี
เออจะถึงแล้วจะถึงแล้วปิดไฟดิ
เพื่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปเจอที่บ้าน MNJTV นะ
ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านของ MJNTV
ฝากไว้ครับพี่ฝาก โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็จะถึงบ้าน MNJTV แล้วนะครับเราจะไปจอดหน้าบ้านแล้วก็บุกเข้าไปเลยนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าพี่เนมจะนั่งแซดอยู่นะครับเพราะว่าเพื่อนไม่มาหานะครับวันนี้
ปีเลยนะ ล้านวิวแต่เพื่อนทิ้งครับ
ร้านวิวแต่เพื่อนทิ้งนะครับผมก็เลย มาแบบบ้านอยู่ใกล้กันไงผมก็เลยมาเลยนะทุกคนคือแบบอยู่5 โลเองอ่ะบ้านผมกับเนมอ่ะคือขับรถมาแป๊บเดียวเองนะครับ
5 โลนี่หมายถึงกิโลกรัม
ใช่ ใช่ครับผม <laughs> ก็
อ๋อ มุกอะไรครับเนี่ย
อนาคตก็มีแผนว่าจะทำสตูดิโอใหญ่กันนะครับเดี๋ยวรอเนมรวยก่อนนะครับเนมรวยเราค่อยไปขออยู่ไง
อ๋อ
แต่ตอนนี้เงินในบัญชี 10 ล้านนะ
อ๋อ
10 ล้านเลยเหรอ
เอ
เข้าไปเห็นอยู่
โอ้รวยจัดเลยนะ
อ
10 ล้านกี่
อ๋อ
ก็
สวัสดีมุกเล่นเนี่ย
อุ้ยปิดไฟ
เฮ้ย ปิดไฟ
อุ้ยปิดไฟว่ะปิดไฟว่ะ
แซด ปิดไฟแซดเลยทุกคนดูดิไม่แน่นอนนะครับปิดไฟลอย
เอ้ยนี่ไงหมาตัวนี้ไงที่มันเข้าบ้านพี่เนม
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมาสดๆเลยเหรอ
นี่ เจอแล้ว
เฮ้ย มันเข้าไปทำไม
ไอเนมบอกว่าอะไรนะสิ่งลึกลับใช่ป่ะ
เออ
ไอ้แค่แบบ
วันนั้นน่ะ
ขาเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์
เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังคือวันนั้นพี่เนมเรียกผมกับพี่ทีมให้ไปหาพี่เนมตอนตี 2หรือตี 3ไม่ได้บอกอะไรเข้าบ้านกูไม่รู้กูกลัวว่ะอะไรอย่างงี้มันจะกัดกูไหมมันจะอันตรายไหมตัวอะไรไม่รู้กูเห็นเต็มเลย
จริงไหม
คือวันนี้เห็นแล้ว
ใช่ก็
หมา
ตรงเมื่อกี้เลยนะครับออกมาต่อหน้าต่อตากูเลย
ตัวดำๆ
<laughs> โอเคทุกคนครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าบ้านเนมเลยแล้วกันเดี๋ยวต้องกดกิ่งเรียกมากัน
โอเค ไปกันฉัน
ทุกคนยี่
เย้
เรามาหาใครแล้ว เรามาหาใครแล้วคิดถึง
ล้านวิวล้านวิว
ล้านวิว5 ชั่วโมงล้านวิว5 ชั่วโมง
น้ำจุ้ยน้ำจุ้ย
น้องจุ้ยน้องจุ้ย
น้ำจอยน้ำจอย
มาแล้วมาแล้ว
แล้วจอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วพี่กลับบ้านดีครับพี่กลับบ้านดีครับพี่โอเคครับพี่กลับบ้านดีครับโอเคครับผม
วันนี้วันเลี้ยงวันนี้วันเลี้ยง
พี่กลับบ้านดีครับ
เฮ้ยมึงก็ไป เฮ้ยกลับมาก่อนไปไหน
กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยอย่าเศร้ารัดวิว
ล้านวิวอย่าเศร้า
มึงไม่เตรียมกูก่อนอ่ะ
รัดวิว เดี๋ยวทำไม
เลี้ยว
เฮ้ยด้านในดูมึนๆนะดีใจจนมึนเลยเหรอ
ดีใจจนมัน
กูจะนอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนอนมากินแหนมก่อนกินแหนมกันเราก่อน
เดี๋ยวค่อยนอนเดี๋ยวค่อยนอน กินก่อนกินก่อน
เร็ว อะไรวะ โอเคทุกคนเพื่อนผมแบบเหมือนจะดีใจจนสติขาดลอยไปเลย รู้จักทรงแล้วน่าจะดีใจจนเป็นเกือบเป็นบ้าเลยนะทุกคน
เอาเดี๋ยว
อะไรวะ
อะไรวะ
กลับว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปถ่ายว่าอะไรนี่มันเป็นอะไรของมันวะ
เฮ้ย เฮ้ยอาการหนัก
ทุกคนครับเพื่อนผมแบบวิวล้านวิวปุ๊บแม่งสมองมันไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายพี่ทีมก่อนผมเอาของไปเก็บก่อน
โอเคโอเค เฮ้ยทุกคน เพื่อนผมอาการหนักกว่าล้านวิวสมองไปเลย <laughs> สมองด้วย นายเป็นไรวะนายเป็นไร
บ้าไปแล้ว
ว่า ขาดลอย คือแบบล้านวิวสติไป
ไอ้เหี้ย โคตรเหมือนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรถเราพังได้ไงนะไม่นั่งได้ยังไงเนี่ย
แน่นั่งอีกคน
ล้านวิวแล้วสติหลุด
รถพังทำไง
สติหลุดแล้วกู
ดีใจปะ
ไอ้เหี้ยกี่เนี่ยตอนเนี้ยเรียววิวมันอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรเอามา กูเพิ่งเข้าสูตรมา
นี่ ตอนแรกวิวมันค้างเว้ย
ใช่ไหม
คือวิวแม่งค้างแต่ตอน
เออค้างอยู่ 400,000
เอาให้คนดูดิว่าร้านวิวจริง
เออให้เขาดู
ให้เขาดูหน่อยหลังบ้านอ่ะหลัง
ให้เขาดู
เฮ้ยเมื่อกี้เลย
บ้าน นี่
1M
1M วันนี้กูล้อเลี้ยงมึงเองน้ำจุ้ย800 บาท
โอ้สุด น้ำจุยส์
โอ้ยยังไม่ถึงวันเลยล้านหนึ่งแล้วน้ำตา
5 ชั่วโมง
กี่
ไหลเลยเหรอ
ไง6 ชั่วโมงไง
ชั่วโมงวะกี่ชั่วโมงวะ5 ชั่วโมง
หก
5
ใช่5 ชั่วโมง
หกปะห้า
ชั่วโมง
ผมบอกแล้ว
9 นาทีแสนวิว
เออ
เออ
แต่ไม่ติดมาแรงนะ
เออ
เออ
กูงงมัน
เฮ้ยแต่นี่
เดี๋ยวก็ติด
เอาเกณฑ์อะไร
เป็น
เดี๋ยวก็ติด
มาวัดวะ
สถิติไอ
สติ
สถิ
สถิตสถิต
เป็นไอ สถิติแรก
ฮะอะไรนะ
สถิ
สติก่อนตอนเนี้ยสติก่อนสติสติต้องมาตอนเนี้ย
เป็นสถิติแรกของช่องใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
ที่ไวที่สุด100,000 วิวไวที่สุดใช่ป่ะ
เออเออเออ
อยู่เราประมาณ 9 นาทีแสนวิวเพิ่งเห็นวันนี้แหละ
ไอ้เหี้ยตากล้องก็เป็นด้วย
วันนี้ฉลองดีกว่าฉลองมากินเดี๋ยววันนี้ผมจะเลี้ยงมะม่วงนะฮะ
ใช่ใช่ดีใจครับดีใจ
โอเค
ฮะ
หมามะม่วงเยอะ
ผมว่าอย่างเงี้ย
พักกลับบ้าน
มะม่วงเยอะ
กูต้องใส่ชุดเข้าแล้วเป็น
เฮ้ยกลับมากินมะม่วงก่อน วันนี้เลี้ยงมะม่วงเลย
โอ้มีคนตามทันด้วย
กูจะนอนแล้วจริงๆนะกูจะแบบกูลงมากูกินเรื่องสิ
แล้วนายรู้ได้ไงนายใส่หน้ากากมันได้ไง
ฮะ
เออ
นายรู้ได้ไงวะ
งูมึงกดกิ่งขนาดนี้
ไม่ได้เตรียมจริงไงพวกมามันใส่หน้ากากมาเลย
ใครกดนะใครกดใหญ่เลยนะใครกด
ไม่ตอนแรกกูถือมากูคิดว่าแบบมีของมาส่งของอะไรเงี้ยแล้วกูเห็นมันกดรัวๆกูเลยกำผ้าไปปากมาเลยพอกูเห็น
เนียนนะ
อืม
พวกมึงปุ๊บกูใส่เลย
อื
อ๋อ
ม
สติหลุดสติหลุด
มึงระวังระวังตัว
สติหลุด
เออแต่ผมรู้แล้วนะมันคือตัวอะไร
อะไร
หมา
ไอสิ่งลึกลับพี่อ่ะ
ไอผีมึงอ่ะ
มันคือหมา
หมา
ไม่
พี่เจอมาแล้วพี่เจอหมามาแล้ว
มึงออกมาไม่นี่เลย
เออออกมาเมื่อกี้
ยืนบนหลังคารถกูเลย
โอ้โหกูจะโทรเรียกกูทุกเรื่องเลย
โทรเรียกทุกเรื่อง
แมวเข้าบ้านก็โทรเรียกกู
ถ้ากูไปนั่งบน
มึงออกดิมึงนั่งในก๊อปแก๊ปหน่อยเฮ้ย โอ้โหรถผมเกือบพังนะ ไปนั่งมาเต็งแบบไป
ไปไม่จะหนัง
ว่าเฮ้ยมึงกราบรถกูเหรอดินะ
กลับแล้วก็
กราบรถกูเลยมึงปัญญาไหมรถแบบเนี้ย
ไม่มีเขา
ไม่มีครับผมมีแต่แบบนั้นนะครับ
ไม่มีเหรอ แบบมีปัญญาซื้อไหมรถแบบเนี้ย Honda CRV อะซื้อไหมไอ CRV หรือ BRV วะ
เออเออ
เสียดี
รถอะไรไม่รู้ตีโค้งทีเฮียกูคิดว่าจะคว่ำเลยแต่
เฮ้ยรถดีนะนั่งมา3 คนยังรอดถึงบ้านนะโอเคอยู่ได้
แล้วลายเฮียอะไรของมึงเนี่ยสัตว์นะ
ฮะ
โดเรมอนไงพี่
เฮ้ยรันกันกระแทกไง
จึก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 
เมียผมซื้อมาแปะเลยนะ
แม่พี่
ทุกคน
แม่
มันซื้อมาแปะเว้ยแต่ว่าคือมันก็ใส่ไม่เป็นเว้ยไอ้ป้ายทะเบียนมันอะไอ้แผ่นป้ายผมช่วยติดไก่เต้ยสองคนเว้ย
ต้องมานั่งเงี้ยติดกัน
ไอ้เหี้ยเจ้าของมันใส่ไม่เป็นไอ้เหี้ยโง่ยุหาย
เฮ้ยไม่ต้องรีวิวไปกินน้ำจุ้ยกันดีกว่า
เอ้ย
เฮ้ย
โอเคทุกคนมันวายแล้วอ่ะเดี๋ยวพวกผมไปกินเลี้ยงก่อนนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์ให้ MNJTV ด้วยนะครับครบ30,000ผมแกล้งมันมึงก็ชุบ ไปครบ30,000ผมแกล้ง MNJTV นะครับ
โอเคพี่โอเคครับ
เอาเหี้ย
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
ว่าแต่ไปก็ no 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 no
ไปคลิปเลยเรากลับบ้านดีกว่า
เอาแล้วขนมอยู่ข้างใน
เออว่ะ